วันที่ 12 ตุลาคม ปี 2541 ผมได้รับจดหมายจ้างวานให้เข้ามาสำรวจบูรณะวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในป่าลึกของจังหวัดเชียงราย ชาวบ้านเรียกมันว่า วัดปากงาดำ ไม่มีประวัติในกรมศิลปากร ไม่มีบันทึกการสร้าง มีแต่คำเตือนสั้นๆ ในจดหมายว่า จงอย่าได้ยินเสียงกระดิ่ง ตอนแรกผมคิดว่ามันก็แค่ซากปรักหักพังธรรมดา แต่ทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามา ความเงียบของที่นี่มันกลับดังจนน่าขนลุก สถาปัตยกรรมที่นี่แปลกประหลาด มันไม่เหมือนวัดล้านนาทั่วไป ศาลาการเปรียญตั้งขวางทิศตะวันตก และที่ใจกลางความมืดมิดนั้น ผมพบมัน กระดิ่งสัมภเวสี ตามตำนานเล่าว่ามันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อส่งเสียงให้เทพเจ้าได้ยิน แต่มันถูกแขวนไว้เพื่อ กักขัง อะไรบางอย่าง ลวดลายบนนั้นไม่ใช่บทสวดมนต์ แต่มันคือคำสาปแช่ง ผมรู้อยู่เต็มอกว่าไม่ควรแตะต้อง แต่แรงดึงดูดของมัน ช่างรุนแรงเหลือเกิน ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสโลหะเย็นเฉียบ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ไม่ใช่เสียงดังกังวานใสอย่างที่ควรจะเป็น แต่มันกลับเป็นเสียงกรีดร้อง โหยหวนที่ดังลั่นอยู่ในหัวของผมเพียงคนเดียว กลิ่นธูปเน่าคละคลุ้งขึ้นมาแทนที่กลิ่นดิน อากาศรอบตัวเย็นยะเยือกจนขนลุกชัน ผมขยับตัวไม่ได้ สัญชาตญาณร้องเตือนว่า มันตื่นแล้ว และตอนนี้ มันกำลังยืนหายใจรดต้นคอผมอยู่ ผมวิ่ง วิ่งสุดชีวิต วิ่งไม่สนทิศทางไม่สนว่าหนามจะเกี่ยว แต่ยิ่งวิ่ง ทางเดินนี้กลับยิ่งยืดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด ผมจำต้นโพธิ์ต้นนี้ได้ ผมเพิ่งวิ่งผ่านมันมาแล้ว ทำไม ทำไมผมกลับมาที่เดิม มันไม่ใช่ทางตัน แต่มันคือกับดัก พวกมันไม่ได้ไล่ตามผม พวกมันรอผมอยู่ทุกทิศทาง ผมไม่ได้หลงทาง แต่ผมออกไปไม่ได้ต่างหาก ในวินาทีสุดท้าย ผมไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องของตัวเองเลย ได้ยินเพียงเสียงกระดิ่งที่ดังก้องกังวาน ไพเราะ และเยือกเย็น ชาวบ้านแถบนั้นเล่าว่าในคืนเดือนดับมักจะได้ยินเสียงคนเดินวงเวียนอยู่ในวัดร้าง พร้อมกับเสียงกระดิ่งที่ดังแว่วมาตามสายลม ไม่มีใครเคยเห็นนักโบราณคดีคนนั้นอีกเลย เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานบทใหม่ ของผู้ที่บังอาจไปปลุก รอยสาปกระดิ่งวิญญาณ ให้ตื่นขึ้น ตลอดกาล